ผู้ใดบรรลุธรรมเข้าใจธรรมง่ายๆ สอนคนอื่นไม่ค่อยได้ เพราะคนอื่นไม่ง่ายเหมือนกับเรา เหมือนกับคนใบ้ฝัน คนใบ้หูจักอยู่บ่คนปากกึก คนใบ้มันฝันกลางคืนมันจะแก้ฝันให้เราฟังจะว่าอย่างบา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  จากมันมาบอกอย่างบาดเนี่ยมันก็แก้ฝันมันเมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนนี่มันฝันอย่างสิ่ง คนดีๆฟังไม่รู้เรื่องเลยว่ามันฝันอะไร จริงๆมันฝันเป็นเรื่องเป็นราว แต่เวลามันจะมาแก้ความฝันให้เราฟังเนี่ยเราฟังไม่รู้เรื่องเลย มันก็เลยเป็นเรื่องยาก หลวงปู่ขุนท่านง่ายเหลือเกินท่านนั่งสมาธิ เดียวเดียวปีแรกเท่านั้นนะเข้าป่าสององค์ ท่านรู้จักอะไรต่ออะไรหมดมีฤทธิ์มีเดช ความคิดคนอื่นแกรู้ คำพูดคนนวง พอบอกว่านี่เด้นี่วิทยุเฮาก็มี โทรทัศน์เฮาก็มีอยากเบิ่งช่องใดเพราะว่ายังว่าเตะเข้าไปอีก ทีนี้แกไม่สอนใครเลย เวลากินข้าวเนี่ยไม่ถือตัวหรอก ฉันข้าวด้วยกัน อาตมาบวชใหม่ ท่านก็บอกมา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 ฉันนำกันเนี่ยยสุด ยากหลายเพราะฉะนั้น เขาหามาให้กินนี่ก็ยังสิเอาคนละผ้าอยู่ผ้าเดียวนี่ค่ะมันแล้วเราเป็นยังพระยาสุเลี้ยงยาก เรายังนึกละอายพระวินัย พระวินัยท่านไม่ให้ฉันคณะปรัมประ นอกจากเวลาที่มันจำเป็น เพราะนั้นพระท่านจึงฉันในบาตร ท่านจะมีข้อยกเว้นว่าเดินทางไกลไปทางเรืออยู่มากด้วยกันบิณฑบาตไม่พอฉันจึงเอาหัวจุ่มใส่กัน อันนี้บ่จังสั่นเพิ่นนั่นหิมามากินน้ำกันนี่ว่าซั่น ลาบปลาข้าว ผัดไปอยู่ทั้งเพิ่นพุ่นบัดนี่ ทีนี้เราจะกินอย่างไรเราเป็นพระน้อย ไอ้คิดจะไป จ้ำเอาถ้วยแซ่บๆมันก็คือจะอายผู้น้อย ก็จ้ำเป๊ะอยู่แต่อันถ้วยใกล้ๆเนี่ยนะ ท่านก็กินไปช้าๆท่านก็ดูใจเรา ว่าอยากจำถ้วยนั้นคักๆบางเด้คือนะจ๊ะคนง่ายถ้วยมาให้เลยเอาเอาจำจำมันว่า ให้ได้มันแซ่บให้เรากินหันว่าซั่น ยื่นถ้วยมาให้เราเลยเอาจำจำจำว่าซั่น เสียอายให้อย่างเดี๋ยวนี้เนี่ยมันแซ่บ เนี่ย เรานี่ก็อัศจรรย์ แล้วนึกว่าเอ๊ะทำไมท่านรู้ พอเราคิดอย่างนี้เนี่ย เฮ้ ป่ะ สิมาอัศจรรย์หาสแตกอย่างเดียวนี่ไว้ใช่ไหม มันเป็นของธรรมดา มันเป็นของสาธารณะ ผู้ใดก็เป็นได้คันฝึกดีๆมันว่า มันบ่ผูกขาดนะผู้นั้นผู้นี้ไปเฮ็ดจบเจือในที่เฮ็ดความเพียรให้เฮาตื่มพร้อม เฮ็ดจบเจือจังไดผมนั่งสมาธิจนสิดากโปกบนเราบ่เห็นมันเป็นจังเถื่อว่าซั่น มันยังบ่ทันเป็นหล่าเอ้ยบ่มวนได้มันเนี่ย อดเอาหล่าเอ้ยเธอบุญเฮามี บ่เป็นตาหักคือหยังในบัดนี้ บัดสิกินข้าวอิ่มเพราะว่า ตั้งอกตั้งใจทำความเพียรไปเด้อเธอบุญเฮามีโอ้ยว่าจังสิก็ใครแน่ดอกไว้ขึ้นในใจตะกี้ให้เฮาพร้อม ก็มีกำลังใจ นี่สิ่งเหล่านี้วิทยาศาสตร์ไม่สามารถจะรู้ได้ ต่อมา ท่านไม่รู้วินัยหรอกนะ เพราะท่านอ่านหนังสือไม่ได้ พระวินัยบอกว่าภิกษุจับต้อง สัตว์เดรัจฉานตัวเมีย ต้องอาบัติปาจิตตีอย่างเนี้ย เพิ่นกับอาศัยหลวงปู่สิงห์บอก หลวงปู่สิงห์สอนท่านก็จำเพราะท่านอ่านหนังสือไม่ได้ บอกนี่เน้นน้อย งัวเข้าวัดไปไม่น้อยไปไล่งัวออก น้อยน้อยก็แล่นไปไล่งัวผมงัวแม่บัดเนี่ย เล่าหายังบ่ได้บ่มีค้อนมีไม้แล้วก็เอาฝ่ามือตบกระโพกงัว ไปนานเพิ่นว่า บ่ทักบ่งัวแม่เพิ่นว่า มันต้องอาบัติให้ไปตบจับงัวแม่เพิ่นว่า เณรน้อยว่าผมบ่จักเนี่ยปู่ เณรน้อยก็ผัดสลอบัดเนี่ย ห่อยามมื้อเช้าเขาเจ้ามาจังหัน ปิ้งปลามาได้บัดนี้ปลาแม่ไข่ อืม เนี่ยท่านคุณมันก็เอาปลามาแล้วมันนำของบ่อึดปลาบีไข่มันมากินนานเนี่ยปูปลาแม่เนี่ยหันแม่ไข่ว่าซั่น ห่วย ปลาแม่ก็ยามมันเป็นหยังแล้วมันตายแล้วเหรอมันว่า เนี่ย คือคือคือความไม่เข้าใจทางพระวินัยแต่ท่านก็ถือท่านไม่มีเจตนา ต่อมาท่านก็ตาย